างเกมอะไรก็ไม่รู้ ซึ่งกูไปเจอ YouTube ดังๆ ซึ่งมันใส่เหมือนเกมทั่วๆไปเกมอะไรปะเนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันดังมันดัง ปิดเสียงประมาณนี้ก่อน มันก็ได้ อันนี้ล่ะ เสียง snare เหรอ snare อะไรแล้วก็ฉาบ อันนี้อะไร What the fuck อันนี้ล่ะ กูจะใส่ไปเรื่อยๆเลย อันนี้คืออะไร เนี่ยเหมียว อันนี้อะไรจะเอาเสียงที่มันไม่เข้าออกนะ อันนี้ออกแล้วกัน เอานี้ใส่ คลิปนี้อุ้ย อันนี้เข้า มึงรำคาญอันนี้ว่ะ อันนี้แล้วกัน คืออะไร โห คืออะไร เอาออกก่อนแล้วกัน อุ้ยนี่ใช้ได้ อันนี้ออก ใส่ทานตะวัน เอ้ยไม่ใช่ มันดวงอาทิตย์ อันนี้ออกแล้วกัน อุ้ยมันแหลก อันนี้ เอาใส่ผิด สีม่วงดิ โอเค เราก็ใส่ตัว ออกแล้วกัน ใส่ต้นไม้ อันนี้คืออะไร เสียงเงียบทำไมวะ มัน อันนี้ออกแล้วกัน อันนี้ล่ะ อันนี้ออกแล้วกันมันดูธรรมดา อันนี้ล่ะ What the fuck อุ้ยนี่มันเข้าดีนะ อันนี้ไป อันนี้ โอเค ตัวนี้ตัวอะไรไม่รู้ อันนี้ออกแล้วกัน อันเนี้ยมันดูธรรมดามากเลยอ่ะสุดท้าย ฮะ อะไรวะ เดี๋ยวเรากูเปลี่ยนมัน อุ้ย ใส่หมดเลย ตึง โอ้โห เดี๋ยวเดี๋ยวเสียง เสียง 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 เสียงแย่มาก โอ้ตายหมดเลยวะเนี่ย ไอ้นี่ดูธรรมดามากเลย มันแปลก ใส่นี่ไป เสียงอะไรวะ อันนี้เหรอ ไม่ต้องสนใจเสียงอื่นหรอก ไอ้เสียงนั่นแหละ โอเค นี่ออกแล้วกัน ธรรมดามาก นี่ออก นี่ใส่ โอ้โห คลิปนี้สั้นแน่นอน ทำไมมันดูแปลกๆ วะ ไอ้นี่มันไม่ตาย หรือว่าตาย อันนี้มันไม่มีเสียงแล้วเปล่าเนี่ย อันนี้แล้วกัน โอ้โห อันนี้ออกแล้วกัน ธรรมดามาก อันนี้ออกเหมือนกัน ไอ้ตัวนี้เสียงดี โอ้ my god มีมมาชัดๆ What the fuck อันนี้ออกไปดิ โอ้โห ไอ้นี่ดูโหดเหี้ยม ฆาตกรโรคจิตมันเนี่ย นี่ออกแล้วกัน อือหือ มันน่าจะตายแล้วมั้งเนี่ย มาเดิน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  สุดท้ายแล้วกัน เอานี่ออก เสียงอะไรวะ โอเค ไว้แค่นี้แหละ